สวัสดีครับ ครั้งนี้ผมจะมาแนะนำตัวอย่างแอปพลิเคชันบนระบบ SAP Fiori ที่จะช่วยให้การทำงานของทุกท่านมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวอย่างแรก แอปพลิเคชัน Upload General Journal Entry แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ มีมาตั้งแต่ SAP เอส โฟร์ HANA เวอร์ชันหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า หรือว่าตัว SAP เอส โฟร์ HANA Cloud นะครับ โดยรูปแบบของการใช้งานของแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย ทางผู้ใช้ระบบสามารถทำการอัปโหลดรายการที่เราต้องการทำการบันทึกบัญชีได้ผ่าน Excel หรือว่า ซี เอส วี ไฟล์ ซึ่งแน่นอนว่าประโยชน์ที่ได้เราจะสามารถลดระยะเวลาการทำงานของฝ่ายบัญชีนะครับ หรือว่าสามารถที่จะทำการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่เราจะทำการบันทึกรายการเข้าไปในระบบ SAP เอส โฟร์ HANA ได้โดยมีความถูกต้องสูงสุด แอปพลิเคชันตัวที่ สอง ที่จะมาแนะนำเราจะมาเรียกว่า Project Profitability Overview นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีการทำ transaction ในลักษณะของเป็นการขายเป็นโครงการนะครับ เป็น Sales Project ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็น Service Project เองก็ตาม เราสามารถเรียกดูกำไรของแต่ละโครงการได้นะครับ โดยรูปแบบการแสดงผลก็คือจะมีการแสดงผลในรูปแบบของ Overview Page นะครับ มีการแสดงผลตัว Recognize Margin ต่างๆนะครับ ตามเฟสตามงวดงานได้อย่างเหมาะสม แอปพลิเคชันตัวที่ สาม ที่จะมาแนะนำก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Create Sale Order Automatic Extraction ซึ่งฟีเจอร์ในแอปพลิเคชันตัวนี้ เราสามารถทำการอ่านค่า Master Data ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sold to Party Ship to Party Product Code จากไอจาก raw data ที่มีเตรียมมาให้นะครับ เพื่อนำมากรอกในการสร้าง Sale Order ได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งสามารถช่วยอำนวยความสะดวกให้กับทางพี่ๆที่ทำงานอยู่ในฝ่ายขาย ในการลดระยะเวลาในการหาข้อมูล Master Data ต่างๆ เพื่อมาสร้าง Sale Order ได้ แอปพลิเคชันสุดท้าย Prediction and Analysis of Slow or Non-Moving Material ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการคลังสินค้า เพื่อสามารถตรวจสอบได้ว่าไอเทมสินค้ารายไหนนะครับที่ไม่มีความเคลื่อนไหวหรือเป็น slow moving เพื่อที่เราจะได้บริหารจัดการคลังสินค้าได้อย่างดีที่สุดนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์กับกลุ่มคนที่ทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Inventory ทั้งหมด ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นั่นคือ Business Value ที่ทุกท่านจะได้รับจากการใช้งาน SAP Fiori พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ